การเลิกบทบาทรัฐมนตรีของนายวรภัค ธันยาวงษ์เป็นเรื่องที่สร้างความสนใจในหลายมุม ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีว่านายวรภัค ธันยาวงษ์ได้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและการลาออกนี้มีผลจากวันที่ 22 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป แต่ที่น่าสนใจคือเหตุผลของการลาออกก่อนหน้านี้นายวรภัคถูกกล่าวหาเรื่องการเป็นตัวแทนในการซื้อขายหุ้นบริษัทหลักทรัพย์ Finansia Syrus FSS และเขากล่าวว่าธุรกรรมการกู้เงินเพื่อซื้อหุ้นที่เป็นเรื่องปกติถ้ามีการประเมินค่าหุ้นอย่างถูกต้อง นายวรภัคอธิบายว่าการซื้อขายหุ้นในปี 2564 เป็นการลงทุนเพื่อสร้างมูลค่าให้บริษัทเติบโตและเชื่อว่ามีผลกำไรในอนาคตแต่ก็ยังมีคำถามอยู่ว่าการลงทุนนี้มีความเหมาะสมหรือไม่และเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าสาเหตุในการลาออกจากตำแหน่งของนายวรภัคจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อขายหุ้นบริษัทหรือไม่ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการลงทุนในตลาดหุ้นเป็นเรื่องซับซ้อนและมีความเสี่ยงตามมาการเป็นตัวแทนในการซื้อขายหุ้นก็ต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญหากไม่ใช่ก็อาจก่อให้เกิดความไม่เหมาะสมและผลกระทบต่อตลาดหุ้น คุณคิดว่าการลาออกของนายวรภัคเกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อขายหุ้นหรือไม่ความเห็นของคุณอาจสร้างการสนทนาที่น่าสนใจอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น